สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง JAXX Auto Trade Battle อีกแล้ว งานนี้ขาวกับเทาแนวของเราเลยเทาๆ แต่นี่เทาเข้มไปนิดนึงนะ ผมชอบเทาอ่อนๆทำไมอ่ะ
ไม่ พี่อ๋องดำมิดเลย
เอ้ยไม่ใช่เทาเข้มเทาอ่อน
ไม่สีดำ
อยู่ในหมวดเทาๆ ดูจากเทาเด็กชอบสีเทาไว้คราวนี่แหละเทาๆนะครับ วันนี้นะครับ รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์
Oh, baby!
Line at
เล่นเยอะ
Jaxx Auto กูไม่เอาใหม่ด้วย อย่างเงี้ยรั่วๆ หลุดๆ สบายๆ นะครับ แต่เนื้อหาที่ให้ค่อนข้างมีสาระพร้อมกับราคา อันนี้เป็น Honda Accord นะครับ ตัว Hybrid ปี สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็คือ Accord ตัว สองจุดศูนย์ EL ปี สิบหก เหมือนกัน ไม่ต่างกันไหม พอสมควร แต่ราคาก็ห่างกันพอสมควรนะครับ ชอบเทคโนโลยีไปด้านนี้ ชอบสายเดิมๆ แนวซิ่งๆ หน่อยน้ำมันมาทางนี้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าโปรสองคันนี้ผมให้เหมือนกันเลยคือ มาจองเดือนไหน ให้โปรเดือนนั้นไม่ต้องถามว่าแถมอะไรบ้าง ดูที่โปรนั้นเลยนะครับ ส่วนดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือนนะครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade คันแรกเลยดีกว่าไหมคุณตากล้อง คันแรกนะครับเป็น Honda Accord นะครับ ตัว Hybrid ตัวนี้แจ้งก่อนว่าเป็น Hybrid ธรรมดาไม่ใช่ตัว Tech คือ Tech กับธรรมดาจะต่างกันตรงที่ว่ามี sunroof หรือไม่มีนะครับ ฉะนั้นผมถึงเอาสองคันนี้มารีวิวด้วยกัน ตัวนี้มาแนวเจิมๆบ้านๆ แต่บอกก่อนว่าสวยมากๆนะครับ เส้นสายของ Hybrid จะมีความเป็นสีฟ้าให้ เห็นไหมมีเป็นสีฟ้าให้ดูเขาเรียกว่าแนว Earth Dream หรือแนวรักโลกนะครับ ตัวนี้มีกระจังหน้าก็ยังเป็นมีออกแนวสีฟ้าๆหน่อยนะคุณตากล้อง ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มค่อนข้างเกือบเต็มระบบแต่ไม่ถึงไม่ถึงกับเต็มระบบนะ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นช่อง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 อยู่ ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ fog lamp นี่เลยนะครับ เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ถัดมาด้านหลังคุณตากล้อง ให้ดูแบบแบบปั๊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 บเลยนะ นี่เลยนะครับ ถ้าเป็นของตัว อี แอล สังเกตดีๆนะครับ ตัวด้านล่างนี่ Daytime จะเป็นสีขาวทั่วไป ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีขาวไอ้เป็นสีโครเมียมปกติไม่มีเคลือบสีฟ้านะครับ ภาพรวมจะเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของ Daytime เอ่อตัว Fog Lamp ก็เหมือนกัน นี่เลยนะครับ ทุกสิ่งอย่างจะใกล้เคียงกันแต่โทนของ Hybrid จะเป็นสีฟ้า ตัวน้ำมันก็จะเป็นสีปกติ แต่ตัวนี้จุดเด่นจะมีแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับของ ตัวยี่ห้ออะไรไม่รู้ ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะครับ บอกก่อนเลยว่าราคาคันนี้ ป้ายแดงอยู่หนึ่งล้าน สามหมื่นสามพัน เราขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนหกหมื่นหกพัน บาท นะครับ นี่มีกองรูเห็นไหมมีกองรูด้วย ตัวนี้เป็น Accord Hybrid นะครับ ป้ายแดงอยู่ล้าน หกแสนห้าหมื่นห่างกัน หกแสน จัดไฟแนนซ์ได้ เก้าแสนเจ็ด ขายอยู่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฉะนั้น ราคาห่างกัน ไม่ถึงแสน อยู่แค่ว่าคุณชอบอันไหน Hybrid เทคโนโลยีเน้นประหยัดประหยัด สองจุดศูนย์ เท่ากัน แต่ตัวนี้เป็น Hybrid แบบ สอง อนุกรมนะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงหรือกิโลวัตต์อาวส์นะครับ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว Camry เนี่ยจะไปอยู่ที่อยู่ประมาณ สอง หกร้อยสี่สิบ วัตต์ อาวส์นะครับ อันนี้แจ้งก่อนนะว่าคือเนี่ยอนุกรมเดี่ยวนี่สองอนุกรมนะครับ ตัวนี้แรง ฉะนั้นสังเกตดีๆครับ Honda จะทำแค่เครื่อง สองพัน มีไฮบริด แต่ถ้าเป็น Toyota จะเป็น สองพันห้าร้อย ไฮบริด แต่ torque ก็ มันจะเห็นอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์ torque มันก็เยอะด้วยนะครับ ไปดูหลายๆเจ้าแล้ว ชอบอ่ะ ชอบเห็นเขาเปรียบเทียบ แต่เราไม่มี Camry Hybrid เปรียบเทียบ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องให้ดูคันเทาเราก่อน เราชอบเทาๆ ใช่ไหมคุณตากล้อง ได้ข่าวคุณคุณตากล้องก็ชอบเทาๆนี่
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ นี่ Earth Dream นะครับ ตัว Hybrid นี่เลย เส้นสายก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ เป็นไงสวยไหม เครื่องแน่นนะ นี่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลย ถ้าเป็น Camry ก็จะเล็กหน่อย หัวน็อต Main Arc Marking ตัวนี้สวยกริกกริกเลยนะครับ สี Marking ก็อยู่ครบ ผมบอกให้เลย อย่างเงี้ย สวยกริก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู Accord ตัว อี แอล กันว่า อี แอล มีอะไรบ้าง เหมือนกันไหม ต่างกันตรงไหนไหม เปิดมาค่อนข้างโล่ง เครื่อง สองพัน ใช่ไหมโล่งๆหน่อยไหม นี่หม้อกรองอากาศอยู่ตรงด้านนั้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ ใน ในเรื่องของ หัวน็อตแม่นาง marking นะครับ ยังสวยอยู่เลย สวยไหมคุณตากล้อง
สวยค่ะจริงๆสวยทุกคันอยู่แล้วนะ
จริงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารว่าต้องเปรียบเทียบกัน ตอนนี้ห้องเครื่องต่างกันแล้ว นี่คือไฮบริด มีระบบน้ำมันและไฟฟ้า ตัวนี้เป็นน้ำมันล้วนๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่า เอาคันเทาก่อนเนาะ ไป มากับ Accord Hybrid นะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ตัว อี แอล ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงจอหน้านะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฝั่งนี้จะเป็นของ Hybrid เลย ก็จะแจ้งในเรื่องของ ตัว power charge ready ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสถานะของแบตว่าเหลือกี่ก้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของน้ำมัน น้ำมันเต็มถังมาก นี่เข้าโหมด อี วี แล้วนะครับ ตอนนี้เสียงเครื่องไม่ทำงาน เสียงเครื่องไม่ทำงานนะครับ บอกเลยว่าเงียบมีแต่เสียงแอร์ มีแต่เสียงแอร์เลยนะครับ เดี๋ยว นี่ ด้านล่างก็มาจะเป็น Econ นะครับ สวิตช์ Econ ในเรื่องของล้อป้องกันล้อหลังถลายแล้วก็สวิตช์ คันหน้านะครับ จับรถคันหน้านะ อันนี้ ใช่ไหมวะใช่สิเออ ตัวนี้ก็คือในเรื่องของเมมเบาะนะครับ มี สอง จุดให้ ถัดมา ก็จะเป็นไฟเปิดไฟเปิดปิดไฟหน้าออโต้พร้อมกับ Honda Lane Watch นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่ปัดน้ำฝนมีออโต้ให้เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยจะคล้ายๆกันเลย นะครับ ก็เป็นด้านฝั่งขวาเป็น Cruise Control ให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของแจ้ง on board ให้ on board ก็จะมีในเรื่องเพิ่มเติมในเรื่องของแบตเตอรี่นี่นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวนี้จะเป็น on board ด้านจอบน นี่เลยนะครับ แล้วก็คุมวิทยุเมนูนะครับ โทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียง ด้านบนก็ในจอเป็นจอบนที่เราเห็นนะครับ จอล่างก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ อ่านี่ เข้านะครับ เปลี่ยนสีได้ ก็ในเรื่องการควบคุมฟังวิทยุอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อ้าว เออนี่ นี่ทัชสกรีนได้นะครับ ไม่มีอะไรเลย เออนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับออโต้แยกซ้ายขวาอิสระ แล้วก็ไปในเรื่องของ push start ไอ้ตัว push start นะครับ ตัว Accord เนี่ย อันนี้มาด้านนี้ก่อนดีกว่า นี่มี ยู เอส บี ให้นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ power outlet ฝั่งนี้ให้ ถัดมาเป็นตัวเกียร์ ถ้าเป็น Hybrid นี่เครื่องติดแล้วนี่ติดเครื่องนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ พี อาร์ เอ็น ดี จอ หลังอยู่ตรงนี้นะครับ มีกล้องถอยหลังให้นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็ B นะครับ มาด้านนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของม่านเปิดปิดหลังไฟฟ้าให้นะครับ แต่ถ้า ตบ มาที่ตัว R ตัวม่านก็จะปิดให้ออโต้ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสปอร์ตให้มีในตัวสปอร์ตให้แล้วนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็เป็นตัว อี วี ก็คือใช้ระบบโหมดระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าแบตต่ำกว่าจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าแบตเต็มจะใช้เออแบตขึ้นมาครึ่งหนึ่งอ่ะจะใช้ได้ นะครับ ช่องเก็บของ นะครับ เนี่ยด้านนี้เนี่ยปรับได้ นะครับ สบายนะคุณตากล้องเนาะ ภายในก็จะเป็นสีครีมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีตัดลายไม้ พวงมาลัยเป็นหนัง กับลายไม้ให้ด้วยนะครับ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า อี แอล มีอะไรบ้างแต่บอก เออ นิดนึงคุณตากล้อง
อ๋อ
ในเรื่องของ Airbag เขามี หนึ่ง สอง สาม ก็คือมี หก มีทั้งหมด แปด ใบให้นะครับ มี สอง สี่ ที่เบาะคนขับ หก แล้วก็เสา สี่ pillar อีก สอง ก็คือ แปด มีแบ็คให้ แปด ใบนะครับ ก็ราคาห่างกันตั้ง ป้ายแดงห่างกันตั้ง หกแสนนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อี แอล กันดีกว่า ป่ะ ตัว Accord Hybrid เมื่อกี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าโล แต่ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าโลก็ โอ้โห ห่างกันเยอะนะ เกือบเท่าตัวนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกสภาพรวมรถยังสวยอยู่เลยนะครับ คนขับใช้รักษานะครับ ตัวนี้เหมือนกันเลยเด้เลย แต่ไม่มีสวิตช์ในเรื่องของระบบจับเซ็นเซอร์รถคันหน้านะครับ แต่ในป้องกันล้อหลังถลายมีให้ Memory เบาะ มีให้ นะครับ Honda Lane Watch ตัวนี้ ก็มีให้เนี่ย Honda Lane Watch ไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีให้ ตัวที่ปัดน้ำฝนออโต้มีให้กระจกตัดแสงมีให้เหมือนกัน มาที่ตัวนี้ก็มี Cruise Control เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้หายไป ในเรื่องของ On Board Check ตัวนี้ นะครับ ไม่มี นะครับ จะมีตัวนี้แทน เนี่ยครับ มีตัวนี้แทน ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมเสียงควบคุม on board ด้านบน นะครับโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงมีให้ จอบนมีให้เหมือนกัน กล้องหลังก็ มีเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของจอตัวของ Honda ตัว สองจุดศูนย์ อี แอล ก็คล้ายๆกัน สีเปลี่ยนได้ครับ สีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีส้ม สีเหลือง ไอ้สีแดง สีเหลืองนะครับ แอร์ดิจิตอลเหมือนกัน Push Start เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือ ไอ้ที่ตรงเนี้ยเมื่อกี้มันเป็นที่เปิดมาเปิดปิดไฟฟ้าใช่ไหมมาย้ายอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ดูซิว่าเหมือนกันไหม อ่าเข้าเกียร์ถอยหลังปึ๊บอ่าเอาลงให้เหมือนกันครับ เหมือนกันได้เลย ถัดมาด้านตรงนี้ ก็เป็นในเรื่องของ ยู เอส บี หนึ่งจุดห้า แอมป์ให้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ power outlet ถัดมาตรงนี้เหมือนกัน นะครับ มี power outlet ให้ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัว power ตัว ยู เอส บี ชาร์จ หนึ่งจุดศูนย์ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเหมือนกัน ปรับแบบนี้ได้เหมือนกันครับ นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโทนเทาหนังดำนะครับ มันก็จะดูมืดๆดูสปอร์ตหน่อยแต่ อย่างที่บอก สีเข้มรักษาง่ายกว่าสีอ่อนๆนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนหกหมื่นหกพัน บาท ส่วนตัว Hybrid อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท อย่างที่บอกครับชอบ ไฮเทคประหยัดไปทางนู้น แต่ถ้าชอบสายเดิมๆ ดิบๆ แม็กดำๆ ดูเท่ๆ ก็มาทางนี้นะครับ ภาพรวมคล้ายๆกันอยู่ที่คุณผู้ชมจะชอบตรงไหนอะไรยังไง แต่ที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนนะครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง JAXX Auto ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ช่องทาง ไลน์นะครับก็คือ ไลน์ at at JaxxAuto นะครับ วันนี้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อของเรานะครับ ขอบคุณน้องน็อตตี้ ขอบคุณน้องเบียร์น้องปะน้องตื้นที่มาช่วยนะครับ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ไม่มีถ้าไม่มีน้อง ตากล้องเราคุณตัวสั้น เนาะ นะครับ วันนี้ผมอ่อง JAXX Auto Trade ลากลับไปทำคลิป ดีๆ คุณภาพคุณภาพ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆ ให้คุณผู้ชมต่อดีกว่านะครับผม ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ นี่นะ